จากสภาพปัญหาของสังคมไทยในปัจจุบัน จะพบว่าเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมากมาย เนื่องจากไทยในปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงจนทำให้คนในสังคม ไม่สามารถแก้ไข กับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ทางคณะผู้จัดทำจึงได้สนใจ และสร้างมิวสิกวิดีโอขึ้นมา เพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกและให้กำลังใจ เพื่อที่จะสามารถดำรงชีวิตได้อย่างเป็นปกติ กันต่อไป
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมจะเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังถามใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นข้างในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ
นตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ฉันท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ฉันท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
บอมกินข้าวลูก ครับ ผม ผ่านมาเยอะ เจ็บมาเยอะ แต่ผมอดทนผมพยายาม ขอให้ทุกคน สู้นะครับ สู้แบบผม
จากมิวสิกวิดีโอข้างต้นจะเห็นว่า มิวสิกวิดีโอประกอบไปด้วยบุคคลสองกลุ่มซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะประสบผลสำเร็จในการดำรงชีวิตเหมือนกันแต่แนวทางไม่เหมือนกัน จะเห็นได้ว่ามีเด็กกลุ่มหนึ่งคือเด็กเรียน ซึ่ง เขาพยายามตั้งใจเรียนแต่ผลที่ได้รับออกมากลับไม่ตรงอย่างที่ตั้งใจไว้ และนักมวย ซึ่งพยายามที่จะซ้อมและ ขวนขวายที่จะ ได้รับมาซึ่งชัยชนะแต่กลับพบกับอุปสรรค แต่ด้วยกำลังใจจากคนรอบข้าง และความมุ่งมั่นและพยายามทำให้บุคคลทั้งสองกลุ่มนี้สามารถก้าวผ่านปัญหาได้อย่าง ดี ทางคณะผู้จัดทำจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลงานมิวสิกวิดีโอตัวนี้เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ได้รับชมทุกท่านครับ
เดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝัน